ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะที่สิบเก้านะคะกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้นะคะนุชมีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะวันนี้จะมีไซส์แม่พันธุ์นะคะไซส์ตั้งแม่นะคะ มาแบ่งปันอีกประมาณ สองสาม รายการนะคะ แล้วก็จะมีบอนสีราคาเบาๆนะคะ มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมเหมือนดังเช่นเคยเนาะวันนี้นะคะ วันนี้นุชก็ มีมาไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมมีไม่เยอะเนาะมีไม่กี่รายการนะคะ จะมีอย่างละต้นสองต้นนะคะ คัดมาได้อย่างละต้นสองต้นนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ ใครสนใจนะคะ วันนี้เนาะวันนี้มีค่าส่งนะคะ แบบโอนอยู่ที่เหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ แบบปลายทางนะคะ ก็จะอยู่ที่เหมาเหมานะคะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่ นะคะ โทรนะคะ หรือแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านล่างได้เลยนะคะ รอบส่งนะคะ รอบส่งจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ นุชจัดส่งให้นะคะ โทรเข้ามาสั่งเนาะ โทรแล้วก็บอกชื่อเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนุชรบกวนท่านผู้ชมนะคะ จดชื่อบอนนะคะ พร้อมราคาเนาะแล้วก็โทรมาสั่งกับนุชได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ จดชื่อให้ดีนะคะจำชื่อจดชื่อ หรือใครมีไลน์นะคะ ใครมีไลน์ก็แคปรูปส่งไลน์นะคะ มาหานุชได้เลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนุชก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด กดไลค์เนาะกดไลค์ตรงรูปหัวนิ้วโป้มือนะคะท่านผู้ชมจะมีรูปหัวนิ้วโป้เนาะเพราะว่าถ้าเพราะว่า YouTube เขาปรับระบบใหม่นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่กดไม่กดไลค์นะคะ ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ ท่านผู้ชมก็จะไม่ค่อยเห็นคลิปนะคะ ที่นุชลงเนาะรบกวนกดไลค์ให้นุชด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามเนาะจะได้แจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวนุชจะขึ้นตัวอย่างรูปกดไลค์ให้เนาะบางคน คุณลุงคุณป้านะคะ ไม่ทราบว่าไอ้กดไลค์มันอยู่ตรงไหนนุชป้ากดไม่เป็นเดี๋ยวนุชจะขึ้นรูปกดไลค์ให้นะคะ เราจะได้มองเห็นกันเร็วขึ้นนะคะ อยากได้ต้นอะไรนะคะ เห็นปุ๊บแล้วก็จะได้โทรมาสั่งจองได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะว่านุชมีบอนสีนะคะ อะไรมาแบ่งปันกันบ้างเนาะไปเริ่มที่ตรงนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นเพชรจอมทองนะคะ เพชรจอมทองนุชแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ สี่ร้อยต้นที่สองนะคะ แล้วก็สี่ร้อยต้นที่สามนะคะ เพชรจอมทองนะคะ เริ่มกัดหน้าส้มมาแล้วมีสามต้นนะคะ ต่อมาทางด้านนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ตอนนี้จะเป็นติดด่างมาแบบนี้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนต้นส่วนกระถางนี้นะคะ ติดด่างมาประมาณนี้นะคะ มีสองหน้าเนาะจะมีหน้าเขียวนะคะ กับหน้าแดงนะคะ ติดด่างมาเล็กน้อยนะคะ นุชก็ให้สี่ร้อยนะคะ มีสองต้นนะคะนี่นะสี่ร้อยกระถางที่สองนะคะ แล้วก็สี่ร้อยกระถางที่สามนะคะ ก็จะมีสองหน้าเช่นกันนะคะ จะมีหน้าเขียวหน้าแดงนะคะสองต้นในกระถางนะคะ กระถางนี้กระถางที่สามนะคะสี่ร้อยบาทเช่นกันนะคะท่านผู้ชม ต่อมาทางด้านนี้นะคะจะเป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ตัวนี้ด่างสวยแล้วนะคะสามร้อยต้นที่หนึ่งนะคะสามร้อยนะคะ ต้นที่สองนะคะณเมืองนนท์นะคะสามร้อยต้นที่สามนะคะ ต้นนี้ด่างสวยแบบนี้นะคะ หน้านี้นะคะ แล้วก็สามร้อยต้นที่สี่นะคะ นี่คือต้นที่สี่นะคะณเมืองนนท์นะคะ จะมีอยู่ที่สี่ต้นสี่กระถางนะคะท่านผู้ชม ต่อมาทางด้านนี้นะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ หน้าเหลืองเนาะสาวนครชัยศรีหน้าเหลืองนะคะสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็หน้าแดงนะคะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะ สาวนครชัยศรีจะมีสองต้นนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ จะเป็นตัวด่างนะคะท่านผู้ชมนี่นะ จะเป็นหน้าด่างนะคะ จะติดด่างมาแบบนี้นะคะ ให้ที่สองร้อยนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะสองร้อยต้นที่สองนะคะ จะเป็นหน้าด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้นะคะ นี่นะคะใส่ศิลาหุ้มทองต้นที่สองนะคะ แล้วก็ศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นที่สามนะคะ นุชให้ที่สามร้อยนะคะ มีมีสามกระถางนะคะสองร้อยบาทเนาะ มาทางด้านนี้นะคะ มีต้นเดียวนะคะ หนุมานประสานกายนะคะ มีต้นเดียวนะ นุชให้ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ใบใหม่ปลายสวยมาเลยนะคะสี่ร้อยนะคะ ต้นมีต้นเดียวนะ แล้วก็รักเอยนะคะรักเอยก็ใบใหม่ด่างสวยแบบนี้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ มีต้นเดียวเช่นกันนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะ มีต้นเดียวนะคะสามร้อยบาทนะคะกำเนิดทรัพย์เนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเจ้าปอแก้วนะคะ มีหลงอยู่สองต้นนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ เจ้าปอแก้วสองร้อยบาทนะคะ ต่อมาเจ้าเวียงพิงนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ นุชให้ที่สองร้อยเช่นกันนะคะ มีสองต้นนะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ เจ้าเวียงพิงนะคะสองร้อยบาทนะคะ ต่อมามาทางด้านนี้นะคะมณีมรกตนะคะ สวยๆเลยสองร้อยบาทเช่นกันนะคะ นี่นะมณีมรกตนะคะท่านผู้ชมต้นที่หนึ่งนะคะ หน้าเหลืองนะคะ นี่นะมณีมรกตต้นที่สองนะคะ ต้นนี้นะคะ สวยเลยนะคะ ต้นที่สามนะคะสองร้อยบาทเช่นกันนะคะ ต่อไปนางมณีวาสนานะคะสองร้อยบาทนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ มีสองต้นเนาะ ต้นที่สองนะคะ นางมณีวาสนานะคะสองร้อยบาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ เทลปตี ด่างสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะสองร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะคะ เทลปตีนะคะสองร้อยบาทต้นที่สองนะคะ มีแค่สองต้นนะคะ โตไม่ทันเนาะ ต่อมาองค์หญิงทอฝันนะคะ ด่างแล้วแบบนี้หลอดใหม่กำลังมานะคะสองร้อยต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยต้นที่สองนะคะ องค์หญิงทอฝันจะมีสองต้นเนาะ ต่อมาทางด้านนี้เทวกรรมลังรักนะคะ ออกจากตู้มาเองเลยนะคะสองร้อยบาทนะคะ เทวกรรมลังรักนะคะสองร้อยต้นที่หนึ่งนะคะ สองร้อยต้นที่สองนะคะ เทวกรรมลังรักมีสองต้นเนาะ ต่อมาทางด้านนี้ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยเอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะ นุชให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ท่านผู้ชมเอาไปอัพหกได้เลยนะคะ นี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองนะคะ นี่นะหน้าสวยๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้ติดด่างด้วยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สามนะคะ ต่อมาหมอสีน้อยนะคะ หมอสีน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สามนะคะ หมอสีน้อยมีสามต้นนะคะ มาทางด้านนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ จะเป็นไซส์ไซส์ตั้งแม่นะคะ ชายชนนะคะ จะอยู่ในกระถาง หกนิ้วนะคะท่านผู้ชมอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ นี่นะหกนิ้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันนะคะ เอาไปตั้งแม่นะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ย้ำนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ชายชนนะคะ ให้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ จะเป็นใบฮาร์ฟแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยต้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าร้อยนะคะ ต้นที่สองเนาะนี่นะคะ ห้าร้อยต้นต้นที่สองนะคะ ชายชนนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ นี่นะ ชายชนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วเช่นกันนะคะ นี่นะ เพชรบ้านปทุมเป็น ไซส์ตั้งแม่เนาะนุชให้ที่เก้าร้อยนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะเก้าร้อยบาทมีแค่กระถางเดียวนะคะ เพชรบ้านปทุมเนาะ ต่อมาทางด้านนี้รวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้าไทยกระดูกขาวนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วเนาะให้ที่ห้าร้อยบาทนะคะไซส์แม่พันธุ์เลยนะ นี่นะคะรวยล้นฟ้าไทยนะคะ จะเป็นกระดูกขาวชัดเจนแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมกระดูกขาวชัดเจนนะคะ พื้นใบแดงเนาะนี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ สวยมากนะคะนุชเป็นคนที่ชอบรวยล้นฟ้ามากเลยนะคะ นี่นะมีแบ่งสองต้นนะคะ ต้นละห้าร้อยนะคะ ต้นที่หนึ่งเนาะแล้วก็ต้นที่สองนะคะ สวยมากๆนะคะ รวยล้นฟ้าไทยนะคะ นี่นะ ต่อมานุชจะให้ดูบอนเก่าตัวหนึ่งเนาะ ชื่อทรพานะคะ อันนี้คือต้นแม่นะคะ ต้นแม่ที่นุชแยกหน่อมาเนาะ อันนี้หน่อใหม่มาอีกแล้วนะคะ ทรพาจะเป็นบอนโบราณนะคะท่านผู้ชมนี่นะ พื้นใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ สีชมพูสีเขียวด่างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ชื่อทรพานะคะ นี่นะ เป็นบอนเก่านะคะ จะเป็นไม้แยกหน่อเนาะ นุชมีมาแบ่งให้สองต้นนะคะ ทรพานะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทต้นที่หนึ่งเนาะ สี่ร้อยบาทต้นที่สองนะคะ ต้นนี้ขายดีมากเนาะ ทรพานะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ นุชแยกได้ได้มาส่งกระถางนะคะ สี่ร้อยต้นที่สองนะคะ ทรพานะคะ ใครอยากได้เนาะ ใครอยากเก็บบอนเก่าบอนโบราณนะคะ นี่เลยนะคะ ทรพานะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุชก็มีมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ ประมาณนี้เลย ใครสนใจนะคะ นุชวิ่งเบอร์โทรนะคะ ไว้ทางด้านล่างให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์กดติดตามให้นุชด้วยนะคะท่านผู้ชม จัดส่งให้วันจันทร์นะคะ จัดส่งให้วันจันทร์นะคะ แพ็คแพ็คแบบตะกร้าเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมจ๋าแพ็คแบบแบบตะกร้าเหมือนเดิมนะ ใครสนใจต้นอะไรนะคะ โทรมาได้เลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสีนะคะมณีมรกตสวยๆนะคะท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ